แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวลายเลยครับ
ลาย Blue Shark นั่นเองบอกกับฟ้าเลยเฮ้ย
ใช่ อืม
ว้าววู
สวยมาก
ใช่
คือกราฟิกสวยมาก
บอร์ดเนี้ยไม่ต้องแต่งเพิ่มอะไรมากเลยสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับอิคคิว
เลบอน
FamilyFun
วันนี้เราจะมาเช่นเคยครับ เพื่อนๆล่าสุดเพื่อนดูคลิปไปแล้วใช่ไหม
ใช
ก็คือ
่
Surfplus ที่เราบอกว่ามีถึงสามลาย
อืมแต่ว่า
อ่าเป็นคราวที่เรารีวิวลายอะไรไป
สลอบันบุรี
ใช่แล้วรอเรือคุณนี่เอาสักกล่องเปียกเลย แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวลายอะไรครับ
ลาย Blue Shark นั่นเอง
ใช่ ต้องขอบคุณร้านเซิร์ฟพลัสครับผม
ใช่แล้วขอบคุณมากครับ กล่องก็คือบอกเลยออกแบบมาดีสวยงาม
โปรแกรมคือเซิร์ฟพร้อมบวก
ใช่พร้อมบวกเลย
เออพร้อมบวกคือพร้อมเล่นน่ะ
โอเค
คือสวยมากดูด้านหลังก็จะมี
อุ้ยเจ็บเลยนะ
ดูเซิร์ฟก็คือ
เนิร์ฟ
จะสื่อว่าแบรนด์นี้เขาใส่ใจมากๆ เปิดมาเลย
สไตล์ oversize ครับอือหือ
เช่นเคยครับเปิดมาก็คือ
ของแถมครับทุกคนเก็ตทูนครับบอกเลยสีดำดุเท่มากแล้วก็จะมีอันนี้จะเป็น
ยางลบ
ยางลบลบคลิปเทปนะครับอันต่อไปครับป๊าป๊า
ก็มี bushing แปดสิบหก เอ ความแข็ง
สีเขียวด้วย
แปดสิบหก หรือแปดสิบห้า
ดูมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ความแข็งแปดสิบห้า เอ นะครับ และแถมมาถึง แปด ตัว พอจะประคูด
แล้วก็ดู
สีเขียวแปด ตัว แล้วก็
แถมแบบมี
แหวนรองทุกตัว
แหวนแล้ว
น็อตทุกตัวครบ แล้วก็ไพวอต
แล้วก็นี่ล้อจากเซิร์ฟพัทอันนี้ความใหญ่หกสิบห้าความกว้างห้าสิบเอ็ดความแข็งเจ็ดสิบแปดเอ
มาดูข้างในกันบ้าง
โอ้โห อย่างต่อไปก็จะเป็นเมื่อเอ้ยเสื้อจากแบรนด์ มีหลายไซส์นะเขามีไซส์ M ไซส์ L แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล เฮ้ยเหมาะกับป้าเลยเฮ้ย
อืม
เฮ้ย มาแล้วเหรอ
เออมา มาเหมือนกัน มีคนเดียวให้ผมต้องมีด้วยนี่
เฮ้ย
มาดูกันดีกว่าว่าลาย Blue Shark เป็นยังไง
มาดูกัน
โอ้โห
โอ้โห ว้าวอู้นี่ก็คือลาย
คิว
บลู
Shark ครับผม ดู Blue Shark นี่อีคิวที่มาของ Blue Shark ลูก
นี่ฉลามสีน้ำเงิน
อืม โอ้โห แล้วที่สำคัญดูการเล่นสี สวยมาก
ใช่
กระดาษทรายเป็นยังไง
ดูฮะกระดาษทรายจะเป็นสีดำไล่ขาว แล้วก็จะมีตัดตรงนี้เป็นสีน้ำเงินแต่อย่าลืมครับ มี SurfPlus อยู่และกระดาษทรายนึบ
คือลายเหมือนแบบโฉบโฉบเฉี่ยว
ใช่ แล้วก็แบบ
อ่า
นี่มีตรงนี้ด้วยมันจะเป็นอะไรไม่รู้นะแต่ก็สวยดีนะ
ลูกเล่นสวยอะดูใส่รายละเอียดมาแม้กระทั่งข้างบนยังใส่รายละเอียดขนาดเนี้ย
ใช่ โอ้โห
สุดยอดขอรายละเอียด
และ concave ครับ concave
อ่า concave โอเคครับโอเคครับอ่ะ
นี่ฮะ concave เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกันจะมีเว้าข้างหน้านิดนึงแล้วก็จะมี tail ให้เราเหยียบเพื่อเน้นนวลนะครับ
ดูโอ้โหมี tail ก็คือ เวลาเซิร์ฟเนี่ยถ้ามีข้างหลังเป็น tail แบบนี้มันทำให้เราเล่นท่าง่ายขึ้น
เรียบร้อย ใช่ เวลา snap เวลาอะไรอย่างนี
โอ้ยคิวล้องสังเกตดิ
เนี่ย
concave เหมือนมันโค้งรับหน้าเท้าด้วยนะ
อ๋อใช่มันจะโค้งมานิดนึง
เฮ้ยเพิ่งดูเห็นตรงนี้หน้ากระดก
เฮ้ย
หน้ากระดกด้วย
อ๋อใช่มันจะกระดกนิดนึง
เห็นแล้วนึกว่าปลาฉลามจริงๆ
ใช่ปลาฉลามเป็น blue shark
truck เป็น truck ซี เอ็กซ์ สี่เวอร์ชันสามนะครับ
ใช่
truck สีดำแต่ถ้าเป็นสุดหล่อปานบุรีจะเป็นสีขาวบางคนอ่ะที่คิวได้เซิร์ฟมาบางทีเป็นเอ่อ
สี ก็
truck สีเงินใช่ไหม
เอออุ้ยอันนี้มัน
บางทีก็อยากได้สีนู้นสีนี้นี่เขาทำมาให้เรียบร้อยแล้ว
ก็
เข้าแล้วเหมือนเหมือนฉลามแล้วมันต้องดุไง
ใช่แล้ว bushing เนี่ยดูเขาอาจจะระบีมาให้แล้วจับดู
อุ้ยจริงๆด้วย
เอามาแล้ว
คือมีการอัดจาระบีมาให้เรียบร้อยแล้วปกติถ้าเราซื้อมาใหม่สิ่งแรกที่ควรจะทำมันจะดังออดแอดออดแอดเวลาเล่นจำได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าต้องอัดจาระบีใช้จาระบีไหนใช้จาระบีขาวเนี่ยเขาอัดมาให้แล้วโอ้โหแล้วลูกปืนใครแล้วสีฟ้าคราวนี้สีแดง
ใช่ นี่ไง อันนี้เป็นลูกปืนสีแดงเอเปกนะครับเป็นเอเปก
นะครับ
บอร์ดแผ่นนี้นะครับทุกคนความยาวเนี่ยสามสิบสองนะครับทุกคนส่วนความกว้างเนี่ยสิบนะครับแล้วก็ wheelbase ตัวนี้สิบแปดนะครับ
โอ้โห wheelbase สิบแปดเลยครับเนี่ย
อืมก็ถือว่าแบบเด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดี
ใช่อันนี้คือขนาดมาตรฐานนะครับคือสามสิบสองนี่คือกลางๆเช่นเคยบอร์ดนี้เขาเจาะรูด้านหลังมาให้แล้ว
นี่ จะเอามาให้
คือถ้าใครต้องการ wheelbase ที่กว้างขึ้นหรือเล็กลงเราสามารถ ขยับแผ่นได้
ใช่แล้วก็อันต่อไปก็คือเขามีแผ่นรองมาให้ถึงสองอันแต่ว่าเข้ามาอันเดียวเนี่ยแต่ว่าให้มันหนาขึ้น
สุดยอดครับ ก็คือพูดง่ายๆคือแผ่นรองประมาณสิบเซน
ใช่
ถ้าปกติเราอาจจะต้องไปเสริมไงแต่แล้วอันนี้เป็นแผ่นรองแบบเฉียงนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูใน footage อุ้ย ollie ได้แล้วเหรอ กับบอร์ด Blue Shark คู่ใจครับ
บูชาครับบูชา
อ๋อครับ
ฉลามสุดว่องไว
มีบอร์ดอยู่สิบกว่าอันไม่ก็เล่นครับแต่ว่าชอบบอร์ดนี้ที่สุดครับ โอ้โหสุดยอดครับ
เฮ้ยลื่นดี
สาม เล่นดีไหม
ดีครับดี
มั่นคงไหม
มั่นคงครับคือเราไม่กลัวล้มเลยอ่ะคือเป็นทัช
โอ้โห
ซี เอ็ก
โอเคครับจัด ขอดูอีกรอบครับไป
ได้
มาดูครับ โอ้โหสวยงามครับแต่อันนี้
ยังดีครับเฮ้ย
ขอบวกโชว์ด้วยการจบเล่นให้มันเห็นว่าประสิทธิภาพเป็นยังไง อ่ะดูสิ ถูกมาด้วยความเร็ว ความเร็ว snap ได้ไหม นี่ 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 โอเคครับทั้งหมดนี้ที่เห็นก็คืออย่างตัวที่แล้วเราบอกรายละเอียดไปแล้วว่าราคา หกพันสองร้อยเก้าสิบ ก็คือสุดหล่อปรานบุรี
ใช่ แต่นี้เนี่ยราคาจะลดลงมาหน่อยนะก็คือ ห้าพันแปดร้อย
แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ
ใช่ฮะทุกคน
ราคานี้ก็คือสำหรับน้องๆที่แบบ เริ่มเล่นหรือสำหรับคนที่เล่นจนโปรแล้วราคานี้จับต้องได้ครับบอร์ดดีแบรนด์ไทย
ใช่ บอร์ดอะไร
ต้อง Surf Plus นี่ ก็คือถ้าใครอยากลองเข้าไปดูเลยครับในตรงนี้
นี่เลยเราขึ้นให้เป็นคลิปแล้วแหละจริงๆ
หรือว่าเนี่ย ใช่เราขึ้นไว้แล้วครับ SurfPlus แล้วเข้าไปดู บอกไว้เลยว่าด้วยราคาเท่านี้ครับ ปกติผมซื้อแบรนด์จีนแบรนด์อะไรเงี้ย มันประมาณ
ใช่
สองพันสามพัน
สองสาม
แล้วก็เอาไปโมไปอีกก็ราคาประมาณเนี้ย แต่อันนี้คุณได้สิ่งที่พร้อมจบในบอร์ดเดียวแล้วเนี่ย
ใช่คือเราไม่ต้องไปซื้อของแถมไม่ต้องไปซื้อล้อเปลี่ยนไม่ต้องแบบไปซื้อจาระบีมาอัดไม่ต้องเปลี่ยน bushing ไม่ต้องคิดอะไรเลยครับทุกคนคือ
ใช่
ซื้อบอร์ดเนี้ยไม่ต้องแต่งเพิ่มอะไรมากเลย
ใช่ครับ ฝากเป็นทางเลือกครับ สำหรับ SurfPlus บอร์ดรุ่น Blue Shark ครับ
ใช่อะก็คืออันนี้ก็คือผ่านไปสองอันแล้วเพื่อนๆเนี่ยสามารถใครเพิ่งเพิ่งมาดูบูชาสามารถไปย้อนดูสุดหล่อปานบุรีแล้วคลิปต่อไปนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมี
อีกบอร์ดหนึ่ง
บอร์ดอีกรุ่นหนึ่งชื่อว่า
อ่า S-Gen ครับ ก็คือรุ่นสุดท้ายของซีรีส์นี้ครับ
ใช่
เพราะว่า SurfPlus เขามีถึงสามรุ่นด้วยกัน
ใช่แล้วแต่ละอันก็แบบแตกต่างกันด้วยนะ
อ่า ใช่ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากดูรุ่น S-Gen ก็กดไลค์และกดติดตามไว้แล้วรอดูคลิปหน้าครับ
โอเคฮะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe คนละหนึ่ง subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเรานะครับแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งส่วนวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบาย